หูข้างนี้ไม่เทียบ <laughs> แล้วเอากรรไกรมาตัดกินแล้วจ้า
ลอยซิมเบิงจ้ะว่าแซ่บบ่
ลอยซิมมือพี่น้องเลย เขาเป็นยังก่อน
อุ้ยซิมเบิงซื่อๆดอกหัวหมูหน้ากากหมูจ้ะ
หัวหมู จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
มาจากแซ่บๆน้ำกันน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองพี่น้อง
พูดนะจมูก
มาเจี๊ยบยังบ่ได้กินแล้วกินทางพี่น้องอูดอ
เพิ่น อูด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 ู
ด
เอา ให้แม่เพี้ยนตัดจ้ะแกะผักให้
ฮะ แกจิ
จ้า
น้อง
ซิมเบิ่งซื่อๆดอก พี่น้อง
<laughs> ชิมหรือรักไข่ลูกซ้าย
เอาไว้ซิม
เฮ้ย
ฟังเสียงรถซิม
มาพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆจ้า แม่เพ็ญไปเจี๊ยบกินบ่หมดดอกพี่น้อง ไล่ไปนี่
แซ่บอีหลีพี่น้องจ้า
ปากบ่งามก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องใจมันหลด ไปพี่น้อง
อ๋อแม่ผัก ไว้ให้เปิด ไง
แซ่บ
กรุบกรุบบ่
อ่ะได้เป็นต้นผักแต่เช้าไม่กินเพีย
เอา จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ย่านแม่บ่ได้กินผัก ก็ให้แม่กินผักหลายๆเนาะกินหมูหลายๆเอง แซ่บ
เพื่อนไงค่ะ
ได้อีกจ้ะ
กินไก่น้ำแม่เด้อ
จ้ะ
แซ่บอย่างพืชจ้ะ
ตัดหัวแม่
ยังมาอีกแม่พี่น้องบ่เห็นเจ้า
หูพี่น้องหูหู ดุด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 
ดังหมู ค่ะ
แซ่บผัก มันเหนียวเลยพี่น้อง
ดัง
ยำพุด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 แซ่บๆจ้ะ
หมูพี่น้อง มาเด้อจ้ะ
จมูกหมู ปวด อืม
ว่ามันคือเฮาเถอะเนาะ ข้าวมาก
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดได้พี่น้อง แซ่บคัก หม่องนี้มีหม่องกระดูกพร้อมจ้ะแซ่บ
โอ้ยเสียงดังหน่อยเลยพี่น้อง บ่รู้ว่าเราห้องอีหยัง
นี่มันเฮาลูกชายเฮาที่ใหญ่
ฮะ
ลูกชายหน่อยเฮา ชายสี่ขา
ไปบ้านเพิ่นบ่
มันออกไปเพิ่นบ่
โอ้ โหแล้วยำกึดๆนะจ้ะ
มันมีตรงกระดูกนะจ๊ะกระดูกอ่อน ยำแซ่บ
จมูก อ๋อแม่เบ้อ
จมูกไปได้ มาจากน้อง
อุ้ยโดดนี่ เนาะรู้ป่ะ คุยกับไป อุ้ยพี่น้อง มาจากแซ่บๆเหมือนกัน คลิปแรกบ่ฮึที่กินหัวหมูนี่จ้ะ
จ้ะ หน้ากากหมู
มัน
หมูใหญ่เลยพี่น้อง <coughs> ว่ะ
หนาเลย เนาะ
ดูกัดสบายใช่ปะ
<laughs> โอ้ยมันคือเฮาคักเลยเนาะ คุณใช้ลูกชายไป ลูกชายสี่ขา
ไปเรียนพูดกันไหม บ้าน อีกบ้านหนึ่งเพิ่นเฮาจ้ะ อืม
อืม อืม อืม
อืม ครับ
เอาปะ
ค่ะ
ดัง ดัง
ยังแซ่บเนี่ย
แม่น
หมูกระนุ่มกำลังกิน น้ำจิ้มกะแซ่บจ้ะ เนาะ
น้องจ้า สำนีนะจ้า
อันนี้เป็นยังต่อ
ลูกชายรอถ่ายกินพี่น้อง รอถ่ายกินน้ำจ้าพี่น้องจ้า
เดี๋ยวไปกินต่อกับลูกชายพี่น้องจ้า
แม่นจ้า ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เข้ามา กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญ Channel เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบนะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ขออภัยหลายๆสิไปกินกับลูกจ้าพี่น้องจ้าลูกถ่ายกินด้วยจ้าพี่น้อง
ลูกบ่มาเข้ากล้องน้ำพี่น้องจ้า
แมน คลิปนี้ก็ไว้สำหรับจ้าพี่น้องจ้าคลิปหน้าพอกันไหมจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ